อัดยังวะ อ๋อ อัดแล้ว
อากิน
อ่ะเริ่มเกมเลยนะ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
เห็นไหม
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องประชาชนวันนี้วันศุกร์นะครับใครไม่อยากดูก็ปิดไปได้ อ่าแต่อันนี้ไม่ใช่วันศุกร์อยู่แล้วนะเราจะมาเล่นกัน ไฟฟ้ามีแต่กูมองไม่เห็น มาเริ่มเลย ถ้าแหลกก็ขอโทษด้วย เพราะว่าเกมมันกาก โอเคอุ้ย มีมี Shopee ด้วย มาเลย เน็ตเดียวกันนะขอร้อง เฮ้ยเว้ยเน็ต มาสิแม่ อืมอืมอืมเกือบ เกือบนะเกือบนะ เฮ้ย แหลกแหลกท่านผู้ชมแหลก แหลก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไป อืม ไปด่านที่แปดต่อเลยนะครับ โอ้ ด่านนี้กระจอก ไม่กระจอก ก็หดอยู่ อ้าว แต่มันเลื่อนไม่ได้ อย่าฆ่าหนู อุ๊ย อุ๊ย ตกใจเลย มันเลื่อนไม่ได้ ไปตรงนี้โดนแน่ ไปตรงนี้โดนแน่ เพราะมันกาก ฟุบฟุบ เกือบตาย เอาแลกอีก เจริญ อุ้ย เกือบแล้ว คือแบบก็ไม่รีวิวเกมแบบนี้หรอก ก็จะรีวิว Free Fire อะไร แต่วันนี้เขียนเลย Free Fire เดี๋ยวค่อยไป login แจกของฟรีจบแค่นั้น ถ้าลมเข้าก็ขออภัยด้วยเพราะมันมืด โอเค มันมืดแล้ว จิ้งหรีดร้องอยู่แล้ว เอาทอดกินนะ ไปต่อเลย ถ้ามีเสียงลมก็ขออภัย มาณที่นี้ด้วย โปรดใช้วิญญาณในการรับชมนะครับ เฮ้ย เกือบ เกือบแล้ว แหลกมันแหลก เอ้า โดน โดนแหลกเกินแหลกเกิน แหลกเกินเสียไฟฟ้ามาหนึ่งอันเลย อ่ะโฆษณาอีก โอ้เน็ตก็กาก อ่ะ ข้ามเลย ไป รอดแล้วด่านนี้แต่มันแลกอย่าตายนะ ไป อ่าไป ด่านที่สิบก็จบแล้วสำหรับคลิปนี้ อี พี หนึ่ง ในใจอายกล้อง ไปด่านที่สิบด่านสุดท้ายแล้วเอาให้มันอย่าแหลกถ้าแหลกก็ช่างมัน อ้าวได้อ้าวได้โล่ อืมเฮ้ยโดนโล่โดนโล่ไม่เป็นไร อืมโดน เกือบชนะแล้วขอใช้เงินนะ เพราะมันเกือบชนะแล้ว ฟุบฟุบอ่าได้ไปเสียสองร้อยบาท ดูโฆษณากัน ไป ได้เหรียญเหรียญยี่สิบห้า ไปวันละสำหรับด่านที่สิบนะครับสำหรับ episode หนึ่ง งั้น ลาก่อนเราจะไม่เด็กบอก ลาก่อน bye เดี๋ยว episode หน้าก็จะเอาถึงยี่สิบแล้วกันหรือไม่ก็สิบห้าถ้าไม่ไหว โอเค ไป